สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ใส่รหัสผ่านนะครับเข้าไปใน ไฟล์ PDF นะครับนะที่เรามีนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะมีไฟล์ PDF แล้วก็ต้องการที่จะส่งให้เพื่อน เฉพาะคนที่ เรา ไว้ใจนะครับ ให้สามารถที่จะ เปิดไฟล์ตัวนี้ได้นะครับเราก็ต้องทราบรหัสผ่านก่อนนะครับ อาจจะเป็นพวกเอกสารความลับต่างๆพวกนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมีไฟล์นะครับ มีไฟล์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับไฟล์เนี้ยนะครับ ไฟล์ PDF นะครับนะผมต้องถ้าเราไม่ใส่รหัสผ่านนะครับนะเวลาเราเปิด ใช้โปรแกรมอ่านไฟล์ PDF นะครับมันก็จะ เปิดขึ้นมาได้โดยง่ายนะครับนะทีนี้วิธีการใส่รหัสผ่านนะครับผมจะใช้ แนะนำโปรแกรมนะครับเป็นโปรแกรม Format Factory นะครับเวอร์ชัน5 นะครับ วิธีการก็ ให้ท่าน ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับจาก อินเทอร์เน็ตนะครับมาติดตั้งในเครื่องก่อนนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับนะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จาก เว็บไซต์นะครับแล้วก็มาติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับ ก็ ไปเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับนะ มันมี โปรแกรมเยอะนะครับผมก็จะใช้วิธีการค้นหาเอาจาก ช่อง search ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปตรง Format Factory นะครับเปิดโปรแกรมมันขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรม Format Factory นะครับนะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราใช้ในการ แปลงไฟล์ต่างๆนะครับนะได้หลายรูปแบบนะครับ ทีนี้เวลาการเข้ารหัสนะครับนะการเข้ารหัสหรือการสร้างรหัสผ่านนะครับให้ท่านมาที่ตรง Document นะครับนะเวลาท่านกดเข้ามานะครับคลิกเข้ามานะครับ บางทีบางท่านอาจจะเปิดเข้ามาอาจจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับนะให้ท่านเลื่อนมานะครับตรง Document ตัวนี้นะครับนะตรง Document ตัวนี้นะครับคลิกตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ไปเลือกตรง เลื่อนมานะครับมันจะมี การเข้ารหัสลับตรงนี้นะครับนะท่านก็คลิกลงไปนะครับคลิกลงไป โปรแกรมจะให้ add ไฟล์ก็คือนำไฟล์ที่เราต้องการที่จะใส่รหัสลับเข้ามานะครับ เราก็เลือกคลิกตัวนี้นะครับ add ไฟล์นะครับ ผมไปเอาไฟล์ ที่อยู่บนเดสก์ท็อปนะครับตัวนี้นะครับไฟล์นี้นะครับ คลิกเสร็จก็ Open นะครับ ไฟล์ก็จะถูกนำเข้ามานะครับนำเข้ามา ทีนี้ วิธีการใส่รหัสผ่านท่านจะใส่รหัสผ่านอะไรนะครับท่านสามารถที่จะใส่เข้าไปได้ตรงนี้นะครับ ก็คลิกลงไปเลยนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ผมเอาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับโอเค ตอนนี้เรากำหนดให้ไฟล์ตัวนี้นะครับ มีรหัสผ่านเป็น 1 1 2 3 4 5 7 8 นะครับไม่มี7นะครับ1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 8 นะครับ หากต้องการที่จะ add ไฟล์อื่นก็สามารถที่จะ add เข้ามาได้อีกนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปได้เหมือนกันนะครับนะ หรือใส่เข้าไปทีละหลายๆไฟล์นะครับทำทีเดียวก็ได้นะครับนะก็ add เข้ามา add เข้ามานะครับนะมันก็จะมีไฟล์เรียงลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับ ถ้าเรา พอแล้วนะครับก็กดตกลงนะครับตกลง ตอนนี้ไฟล์ก็จะรอนะครับรอที่เราจะ ทำการเข้ารหัสลับนะครับ รหัสลับนะครับก็ คลิกนะครับนะเริ่มนะครับนะตรงนี้นะครับโปรแกรมก็จะทำการเข้ารหัส ลับนะครับนะไฟล์ PDF นะครับ พอดีไฟล์มันจะใหญ่หน่อยนะครับนะอันนี้เสร็จแล้วนะครับนะเสร็จแล้ว พอเสร็จปุ๊บนะครับนะไฟล์มันไปออกอยู่ตรงไหนนะครับนะท่านก็เอาลองเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันจะมีตัวโชว์ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นตัวโชว์ ไฟล์มันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วตอนนี้ก็จะไฟล์ไปออกอยู่ตรงไหนนะครับ ลองคลิกเข้าไปนะครับของผมก็จะออกมาไว้ตรง โฟลเดอร์นี้นะครับ ff output นะครับตรง drive F นะครับ ทีนี้เวลาท่านเปิดนะครับนะเปิดก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับเวลาเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะมีตัวล็อกนะครับไม่ให้ท่านเปิดใช้งานได้ ทีนี้เวลาท่านจะเข้าใช้งานนะครับท่านก็ต้องใส่รหัสนะครับ2 3 4 5 6 8ถ้าใส่ถูกก็ จะเข้าใช้งานได้นะครับลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้ารหัสไฟล์ PDF นะครับนะหรือการสร้างรหัสผ่านนะครับ ในไฟล์ PDF นะครับโดยใช้โปรแกรมที่เรามีนะครับก็คือโปรแกรมฟรีโปรแกรม Format Factory นะครับก็ลองโหลดมาใช้งานดูนะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ อรรถประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับการแปลงไฟล์ต่างๆได้เยอะแยะนะครับนะก็ลองเอามาใช้งานดูนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ